แล้ว
เอาหยัง
เอาแล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มาซอยเขา บ่ได้มาเฮ็ดเอง มาซอยเขา ซอยหยังหึ
เป็นทาง
ซอยติดแผงโซลาร์เซลล์
ครับ
รุ่นประหยัดไฟ มาเด้อใครอยากได้ ราคาเป็นกันเอง
โอ้ ราคากัน
กันเองโพดตัวนี้ก็กันเองแห้งโพด กันเองขาดทุนตัวนี้ แต่งานต่อไปบอกขาดทุนเลย
งานต่อไปงานต่อไปต้องคุยกันครับ
ตัวนี้เขาเอิ้นหยังก็มาติดตั้งให้เห็นก่อน
ครับชุด on grid ครับประหยัดไฟ
บอตัวนี้เขาเอิ้นหยังก็ ชุด
โปรโมท
ชุดบุกเบิก
ชุดโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
สำหรับโปรโมชั่นพิเศษ
ทำยังไงเขาจะขึ้นได้วะ
เอ้ยเขาเอิ้นสุดหยังก่อสมน้ำหนาคุณ
สมน้ำหนาคุณสมน้ำหนาคุณ
สุดมี
ขึ้นนี้
มีขึ้นได้ไหม
โอเคครับ
ตกลงเขาเสียบไหมตัวนั้น
เสียบแล้ว
เสียบแล้วนะ
เสียบแล้ว
ยังไม่ได้เสียบ
เฮ้ย
เสียบแล้วนะ
เสียบแล้ว
เสียบแล้วนะ
แมนบอ
อีนี่ดี
เสียบแล้ววะเนี่ย
หมุนเลยนะนี่
แล้วเสียบยัง
เสียบแล้ว
เสียบแล้ว
โอเค
เจ้าของเงินเขาว่าเสียบล่ะถ้าเขาบ่ได้เสียบกะสั่งมัน
เอ้า ก้มซองเบิ่งให้เห็นตัว
เพราะเงินเขาเงินเงินเอา
แมน
เออ
เอาละไป
ติดบ่ติดกับเจ้าของเงินเด้อแล้วเอาไปไว้ยังสายผลมันนี่
ก็สายไหนก็มานี่ก็สายนี่ก็มานี่10 เมตร10 เมตรลงเข้าลงเข้าลงลงเอาลงหมองนั้นได้ลงไปหมองนั้น
เอาใส่ได้ลง
จะเอาสายดำมาให้ผม
เอาสายแดงลงนั้นเลยไหมเนาะ
เดี๋ยวไปลงในกั้นหมองนั้นแหละ
หลังคาเฮือนนี่
หลังคาเฮือนนี่ก็เกือบพังครับ
ไปลงพุ่น
เพราะว่ามีแต่คนน้ำหนัก
ไปลงหมองเก่าเดี๋ยวให้เขาใหญ่ไปพุ่นให้ ลงนี่มันสูงมันเอียงพุ่นเพราะคนบ่เคยขึ้น
มันเจียวป่ะ
ครับ
ตัวนี้บ่แม่นต่อแบบเมียหลวง
ต่อแบบนี้หน่อย
ต่อแบบนี้หน่อย ต่อแบบอนุ
อนุกรม
แม่นบ่อนุไอ้เนาะ
แมนครับ
เออถ้าต่อแบบเมียหลวงสิต่ออีกแบบนึง
ครับผม
ตัวนี้ต่อแบบเมียหน่อย
ครับ
เขาว่าดอกบ่ฮู้นำเขา
2 นาทีผ่าน
ครับ
โอ้
เอาสาย
จับเวลาหายกว่านักมวยเลย
เดี๋ยวสงสัยเขาต้องไปผากเอง
ผ่านี่เอาไปผ่าที่ไหนแล้วมีอยู่บ้านเขียว
เรื่องอนุกับปวสนี่ข่อยยังบ่สรุปอยู่เด้
อิหยัง
เอาก็ข่อยจบอนุแมันบ่บางคนมันก็จบปวสข่อยก็ว่ามันอันเดียวกันมันแยกกันหยังวะ
ปวสกับอนุ
เออ
บ่อันเดียวกัน ตัวหนึ่งอะ ตัวหนึ่งปวส
บาดนี้มันก็เอาหลักสูตรปริญญาตรีมาให้ข่อยลงทะเบียนเรียนเนี่ย
มันก็เรียนนี่เป็นหยัง
ไอ้ยันสามารถข่อยก็ว่าอยู่ข่อยคือได้เรียนบ่คือหมู
มันบ่ถึงหุ่นนี่
เอาฮะ
บ่ให้มันถึงหุ่น
ไหนถึงไหน
ตัวนี้มันต่อไปไว้กลางไหมเนาะ
แมนครับที่เขาไปนั่น
เอาไปนั่น
ครับ ลงไปนั่นแหละเพราะ
ถึง นั่น
มันมาทางนี้บ่ได้ไง ถ้ามาทางนี้ไม่ถึง มาทางนี้มันอ้อม ก็เลยต้องมา
เขาคือบ่เจาะลงทางใต้ให้เขาเลย
บ่
บ่แม่นเฮือนเฮา
ไปจะไปโจ๊ะมันก็สิหัวเฮือนเขาตัวเนาะ
เอาเฮือนเขาตัวบ่แม่นเฮือนเฮา
เอา
เอาสายมาเอาทาง
มาสมคือเก่าเลยเนาะ
มีไฟแล้วเด้อบาดนี้
โอ้ยเนาะ
นี่หม่องนี้ผมยังสิบ่ได้ต่อได้ครับ
เอาไปทางหุ่นเนาะ เอาไป
ฮะ
เอาไปลงหุ่นเนาะ
บ่ ลงนั่นแหละครับ
ลงนี่ ลงนำกันเลยเนาะ
ครับ คือแค่คล้องไว้เฉยๆ ยังไม่ได้ต่อสาย เพราะว่าถ้าต่อนี่ มหัศจรรย์ มหัศจรรย์วันโลกเลย
เสียว เสียวดาก
ต้องขึ้นครับ ต้องได้ขึ้น
สามรอบ
ต้องได้ขึ้น
ว่าขึ้นมันง่ายอยู่ เพราะมันเอาแผงขึ้นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเลื่อนตัวนี้ไปไว้หม่องนั้น เอาไว้ถ้ายางขึ้นมันง่ายอยู่
โอเค
แต่ปัญหาคือแผง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ตอนนี้จบ
เอา โอเค โอเคกัน โอเคกัน โอเคกัน
โอเค
โอเค
เรียบร้อยครับ ด้านบน
โอเค
จริงๆ เจ้านาย